กว่าที่เห็นความสำคัญของใจ ก็ต้องเจริญทานศีลภาวนา เมื่อเริ่มเกิดดวงตาเห็นธรรม จึงเห็นคุณค่าของใจ เพราะใจนี่แหละคือนิพพาน นิพพานคือใจ <coughs> หัวข้อธรรมที่ยกมาในมื้อนี้ พวกเฮาทั้งหลายนั่นส่วนมาก โดยส่วนมากเนี่ย คิดว่าแต่ทำใจได้ ทำใจได้ แต่ที่แท้จริงแล้วนั่น <coughs> มันยังหลอกตัวเองอยู่ มันยังหลอกตัวเองน้อย หลอกตัวเองหลาย ก็ยังหลอกอยู่ ก็หลอกตัวเองไปซั่นล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ผีหลอกมันบ่ได้ดอก ตัวเจ้าของนี่แหละหลอกเจ้าของเอง กิเลสเจ้าของหลอกเจ้าของเอง อวิชชามันครอบงำ มีทุกคน บ่ว่าคนว่าพระ บ่ว่าผู้ใดทั้งนั้น ทุกชนชาติวรรณะ บ่เลือก มันก็สิหลอกตัวเองอยู่จั่งซั้นล่ะ ใครจะรู้กับเรา เท่ากับใจของเฮา ของเราเอง ใจเราเอง นี่แหละ เมื่อฝึกฝนดีแล้ว <coughs> อบรมบ่มเพาะดีแล้ว โดยทาน โดยศีล โดยภาวนา มีสติสัมปชัญญะ รู้พร้อม ตื่นพร้อม ตื่นออกจากการตั้งส้มจมแช่นั่น ใจเฮาเองนี่แหละ ที่มีอานุภาพมาก เป็นใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ใจ ใจเทพบุตรเทพดา เทพธิดาก็ใจ ใจโพธิสัตว์ก็ใจ ใจพระปัจเจกก็ใจ ใจมนุษย์ก็ใจ ใจคน ใจสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานก็ใจนี่แหละ แต่ต้องเป็นใจในระดับต่างๆ เสียใจไปนรก ผ่อนคลายใจ ผ่อนคลายใจสบาย อิ่มใจเบาใจ ก็ไปมนุษย์ไปสวรรค์ ใจเหนืออารมณ์ พ้นสมมุติอยู่วัฏฏะปรินิพพาน ใจเหนือสังขาร ใจรู้แจ้งในรูปในนาม ในธาตุในขันธ์ตามจริงว่าบ่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา จนกระทั่งแจ่มแจ้งชัดเจนว่า รูปนามอารมณ์ความคิดทั้งหลายล้วนเป็นอนัตตา บ่เป็นเราของเราตัวเรา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ล้วนเป็นอนัตตา ไม่ใช่เราของเราตัวเรา สัพเพธัมมานัง สัพเพธัมมานารัง อภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อนั้นแหละ ใจจะทรงอานุภาพมีคุณค่า ประจักษ์แจ้งที่ใจเอง ทุกเมื่อนี่ก็พากันวิ่งไปแล่นไป หาแต่หมอดู ให้หมอดูทำนายทายทักจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะว่าหมอดูที่เก่งปานใดที่มาจากชั้นเทพจากฟากฟ้า หรือจะแม่นยำแค่ใดก็ซ่าง แต่ก็บ่สามารถที่จะรู้ตัวเราเท่ากับใจของเราที่รู้เราเอง ฉะนั้น จงหยุดพักใจ หยุดพักใจเสียบ้าง บำรุงใจเสียบ้าง โดยที่มีสติสัมปชัญญะ รู้เนื้อรู้ตัว รู้พร้อมตื่นพร้อม รู้สึกตัวอย่างผ่อนคลายในทุกอิริยาบถ บ่ว่าที่นั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำพูดคิดเคลื่อนไหวเหยียดคู่ขับรถขับลาล้างหน้าแปรงฟัน ในอยู่สำรวจตนเองว่าเป็นได้สติความรู้สึกตัวเป็นยังไง มันเผลอไปทางใดเนี่ยรู้สึกตัว เผลอก็รู้สึกตัว ง่ายๆกับพุทโธ นั่งกับพุทโธ นอนกับพุทโธ ยืนพุทโธ เดินพุทโธ ยังก็มีพุทโธ อึดอัดขัดข้องหายใจเข้าแผ่วๆเบาๆช้าๆลึกๆ ด้วยใจที่สงบเย็น พอสุดลมก็พัก พักพอผ่อนคลายสบายๆ กายเขาจะรู้เองประมาณหนึ่ง สอง สาม ถ้าโดนแน่ก็บ่เกินห้า แล้วก็หายใจออกแผ่วๆเบาๆ รำลึกรู้ตามลมไปอย่างแผ่วๆเบาๆ อย่าไปกระชากลมแต่ง สุดลมก็พัก แล้วก็หายใจเข้าแผ่วเบาผ่อนคลายสบายด้วยใจที่สงบเย็น ทำอย่างซี้ไปสักพักหนึ่ง อึดอัดขัดข้องสี่ครั้ง ห้าครั้ง เก้าครั้ง เข้าสู่ภาวะปกติ รู้เนื้อรู้ตัว ให้รู้ปัจจุบันขณะ อย่าไปอยู่กับอดีตอนาคต อย่าไปเหม่อเพ้อเพลินไปกับเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ทั้งหลาย อย่าไหลไปกับความยินดียินร้าย ผิดหวังสมหวัง พอใจบ่พอใจ รับรู้รับทราบ รับรู้รับทราบอยู่ แต่ว่าบ่ไปมีไปเป็นกับมัน รู้แล้วเห็นแล้ว รู้ผ่าน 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 รู้ปล่อย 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 สักว่าแต่รู้ สักว่าแต่เห็น อย่าไปจมแช่อยู่โดน ถ้าไปจมไปแช่อยู่โดน มันก็คือเฮาเป็นความคิดปรุงแต่งเข้าไป มันก็เป็นอารมณ์ เกิดความพอใจบ่พอใจ ผิดหวังสมหวัง ดีใจเสียใจ หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญ อยากได้อยากมีอยากเป็น บ่อยากได้บ่อยากมีอยากเป็น ก็ได้เกิดสารพัดอารมณ์ขึ้นมา แล้วมีเราก็ไป มันก็ไปหลงอารมณ์ มันคือหลงโลก หลงอารมณ์ดี มันก็เป็นบุญ หลงอารมณ์บ่ดี มันก็เป็นบาป แต่อารมณ์ดีทางโลกก็มี อารมณ์บ่ดีทางโลกก็มี ถ้าหลงอารมณ์ดีทางธรรมก็มี หลงอารมณ์บ่ดีก็มี ปฏิบัติธรรมแล้วมันก็ไปทางชั่วก็มี ไปทางดีก็มี มันก็ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ใจนี่ต้องดำเนินไปให้ถูกต้องตามทำนองของธรรม ถ้าใจนี่บ่มีธรรมะเป็น เครื่องนำชีวิต ใจนี่บ่มีธรรม บ่มีสติธรรม สมาธิธรรม ปัญญาธรรมนำใจ ใจดวงนี้ก็สิหลงไปตามอวิชชาตัณหาอุปาทาน ก็สิไปตามวงจรของกิเลสกรรมวัฏฏะ ไปตามวงจรของปฏิจจสมุปบาท คืออวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณังนามรูปัง นามรูปังผัสสะ ผัสสะเวทนา เวทนาอุปาทาน อุปาทานตัณหาภพชาติชรามรณะนะ ไปอ่านเอา นี่แหละคือหลงไปตามแนวอวิชชาตัณหาอุปาทานนั่นแหละ อันเป็นเหตุของทุกข์ อันที่เรียกว่าหลวงปู่ดูลย์เพิ่นว่า <coughs> จิตส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลจากจิตส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค ผลจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ เพราะฉะนั้นแล้ว คนเฮาถ้าบ่มีการฝึกเจริญสติสัมปชัญญะ มีความรู้สึกตัว มันก็จะเมื่อเผลอเพลินไป จิตมันก็จะไหลไป ไหลไปกับอารมณ์ความปรุงแต่งต่างๆ มันนี่บ่มีกำลัง แต่ก็เรื่องแต่หาหลวงปู่หลวงตาแม่ชีแม่พราหมณ์ มันก็บ่ได้แล่นไปปฏิบัติธรรมนะ แล่นไปหาดูหมอต่อชะตา สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ขอเลขขอหวย อาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมาก ขอของดีไปซั่น ไปหาหมอดูหมอเดา ทำนายทายทักเขาว่าดี โอ้ย ดีใจ เขาว่าบ่ดีก็เสียใจ โน่นนั่นนี่ไป พู้นไปฝากความหวังไว้กับผู้อื่นพู้น ไปจั่งซั้นไป แต่ว่ามันก็ดีอยู่ ผู้เพิ่นนั่นก็ดีอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ดี เฮาก็ปฏิบัติธรรม แต่ว่าดีเฮาก็อย่าประมาท ก็ให้เฮารักษาความดี ให้ตั้งมั่นในบุญในกุศลไว้ ส่วนมากหมอดูนี่ หมอดูผู้ที่เพิ่นเก่งๆ กลุ่มที่ว่าบารมีสูงๆ เพิ่นก็สิแนะนำ หมอดูในประเทศไทยหลายๆคน เพิ่นก็แนะนำให้คนเข้าวัดเข้าวา ให้ปฏิบัติธรรมนั่น ถ้าไปฟังดีๆแล้วเพิ่นก็สิมีคติธรรม เพิ่นก็บ่ให้ไปหลงไปตามสิ่งที่ทำนายทายทัก ผู้เพิ่นเรียนมาเพิ่นก็สิแนะนำผู้ที่ไปดูดวงดูหมอ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเพิ่นก็ให้ไปเข้าวัดเข้าวา ให้ทานรักษาศีลภาวนา เป็นจั่งซั้น เพราะฉะนั้นเฮาดูได้ เบิ่งได้ ศึกษาได้ แต่เฮาให้เชื่อเรื่องกรรม เรื่องผลของกรรม ดีชั่วก็อยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำก็อยู่ที่การกระทำของตัวเรา กัมมุนา วัตติ โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการกระทำของเฮา ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตราบใดที่เฮายังบ่แจ้งในขันธ์ห้า ยังบ่แจ้งในประจักษ์ว่า ตัวเฮาที่แท้จริงคือผู้ใด แล้วเฮาก็ยังบ่แจ้งว่า แจ้งในธรรมะ ยังบ่แจ้งในธรรมะ ยังบ่พบธรรมะในตัวเอง ยังบ่พบตัวเอง แล้วก็ยังบ่พบว่าผู้ใดที่ฮู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่บ่เคยยึดตัวของเฮาเลย เที่ยเถอะ ก็สิวนกันอยู่จั่งซั้นล่ะ ก็สิวนอยู่รอบนอก วนอยู่รอบนอก เผลอๆ มาติดอยู่ข้างใน มีนอก มีใน มีไป มีมา มีอยู่ มีเกิด มีดับ มีบุญ มีบาป มีแพ้ มีชนะ มีผิด มีถูก มีใช่ บ่ใช่ มีจริง มีบ่จริง มีว่าง มีบ่ว่าง มีบรรลุ บ่บรรลุ สารพัดจะเป็น เมื่อนั้นมันก็ยังเป็นความคิดทั้งเบิด จนเมื่อพบตัวเองแล้ว หนึ่ง สอง พบธรรมะในตัวเอง สาม พบว่าผู้ที่รู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาคือผู้ใดนะ เมื่อนั้นล่ะ ทุกอย่างที่ค่อยชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนอย่างรวดเร็ว เมื่อพบตรงนี้แล้ว มันสิฮู้แล้ว มันสิเบื่อหน่ายเลย ทีนี้มันสิ โอ้ กูนี่มันหลงมา หลงรู้มาแต่โดนแหละ หลงรู้ก็เลยหลงอารมณ์ หลงโลกไป วนเวียน จักเวียนว่ายตายเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้ว จนสลดสังเวชนั่นแหละ ทีนี้มันสิค่อยเริ่มเบื่อหน่ายการดิ้นรนแสวงหา หยุดดิ้นรน หยุดปรุงแต่ง หยุดแสวงหา หยุดสำรวจใจตนเอง มีความรู้สึกตัวทีนี้ มีความรู้สึกตัว มีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัว นั่งนอนยืนเดิน บ่ไปวุ่นวายเรื่องผู้อื่นแหละ โดยไร้สาระ ถ้าไปเกี่ยวเนื่องอิหยังก็ตาม ก็จะเป็นไปด้วยอรรถด้วยธรรม เป็นการคุยกันอย่างมีเหตุมีผล เป็นการที่ว่าอนุเคราะห์สงเคราะห์กันไป ปรึกษากันให้ความรู้ แนะนำสิ่งที่ดีให้กัน เป็นกำลังใจให้กันไปจั่งซั้น เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเฮามีโอกาสแล้ว ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนา ได้เกิดในยุคนี้ ถือว่าเป็นนาทีทองแล้ว ถึงภัยพิบัติจะมากมายก็ตาม แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ยังส่องแสงสว่างเจิดจ้าอยู่ ผู้ประกาศธรรม ผู้ชี้ทางธรรมให้เฮาก็ยังมีอยู่ ฉะนั้นให้เฮามาหยุดสำรวจใจตนเอง นำเอาทานศีลภาวนา นำเอาธรรมะคำสอนพุทธเจ้ามาเป็นโอสถเยียวยารักษาใจ แล้วใจของเฮานี่ก็สิมีความนิ่ง ความเย็น ความสงบ เมื่อนิ่งเย็นสงบแล้วใจของเฮาสิค่อยรู้เท่าทันรูปนามอารมณ์ความคิดตามเป็นจริง เห็นความบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จนแจ่มแจ้งขึ้นเรื่อยๆ จนใจนี่อยู่เหนืออารมณ์ เหนือสังขาร นั่นคือใจเหนือโลก ก็จะค่อยสว่างธรรมแจ้งธรรมจนกระทั่งพบธรรมะ จนกระทั่งพบอมตะธรรม นิพพานอยู่ที่ใจ ใจก็คือนิพพาน นิพพานคือใจ ใจคือนิพพาน มันสิเป็นไปที่ช้าหรือเร็วปานใดก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล หลวงพ่อไร้เรา พุทธบาทวัดป่าเชตวัน อ.ช.เชตวัน ตำบลสะแกราช อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ธรรมทานสุญญาธรรมสัมมาปฏิบัติ เจริญพร เจริญธรรม บุญรักษาทุกท่านเทอญ ภวตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพเทวตา <coughs> ขอเหล่าเทวดาทั้งหลายจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพพระเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพปัจเจกานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัพพมหาโพธิสัตตานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระมหาโพธิสัตว์ทั้งปวง สัทธาโสตถี ภวันตุเต ขอความผาสุกสวัสดี โชคดีมีชัย จะมาเกิดมีแด่ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติ ชาวโลกชาวธรรม เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทุกท่านเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แหละ